ก็ที่เหลือก็อยากจะคุยถึงนักเตะดาวรุ่งว่าคนไหนจะปล่อยออกหรือคนไหนจะได้รับการดันลงเล่นชุดใหญ่มากขึ้นครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ
มีอัลฟี่แมคคอลมอนนะครับไลอันเอ็ดมอนสัน
อ่า
จอร์แดนซีเว่นนะครับล็อบบี้ก็อตมาเทอุสโบกูสลาฟามูฮิก้า กุนเตมินุสคอฟแล้วก็ไบรท์โฮเซนนานะครับเยอะทีเดียว อันนี้ถามพี่เก่งดีกว่าครับผมไม่ค่อยได้ตาม ผลงานของเด็ก
คนแรกเลยเอาโบกุสก่อนแล้วกันโบกุสเขาไปถูกส่งไปให้โลโกรนเยสยืมแล้วก็รู้สึกว่าจะอยู่ในโซนตกรู้สึกจะอยู่ในโซนตกชั้นแล้วต้องไปเพย์ออฟอะไรสักอย่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ๆครับ
โบกุสเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าด้วยคุณภาพของทีมลีดในตอนนี้ เขายังไม่เหมาะเขาพูดประมาณว่าเขากระชั้นไม่ถึงอ่ะแหละเอาง่ายๆเขาบอกว่าเขาชั้นไม่ถึงเขายังอยากจะ ยืมตัวต่ออีกหนึ่งฤดูกาลเพราะฉะนั้นเนี่ยโบกุสเนี่ยก็อาจจะถูกส่งยืมตัวไปอีกหนึ่งฤดูกาล ส่วนกุลกับมูฮิก้านี้ตัดทิ้งไปได้เลยคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าผู้เล่นชุดนี้คือผู้เล่นชุดแรกที่เราซื้อมาสมัยก่อนที่ตอนเซริโนอยู่เนี่ยเราไม่มีทีมสำรองไม่มีทีมเยาวชนพอร้านเข้ามาร้านก็ให้ออต้ามาจัดการออต้าก็ต้องสร้างทีมสำรองขึ้นมาออต้าก็ไปกว้านซื้อเอาพวกเด็กสเปนที่เขา
อืม
มี connection ที่มันหมดสัญญาครับแล้วถูก release ออกมาไม่ได้ต่อสัญญากับทีมดังๆนะครับพวกนี้เอาออกมาเพื่อที่จะมาสร้างทีมสำรอง พวกนี้ก็คือจุดประสงค์ในการสร้างทีมสำรองแต่ถ้าเกิดบังเอิญฟลุกว่ามันไปเล่นได้ไปเป็นถึงตัวจริงเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างปาสกาลสเตาเนี่ยครับ
เรา
เขาก็เป็นหนึ่งคนที่ถูกดึงมาเพื่อสร้างทีมสำรอง ซึ่งเขาฟรีๆเลยนะครับแล้วสเตานี่ค่าเหนื่อย 2,000 3,000 ปอนด์เงี้ยชิลมาก เพราะฉะนั้นมูฮิก้ากับกุลเนี่ยก็ตัดทิ้งไม่ได้เลยครับก็เขาไม่ได้ไปต่อแน่นอนอย่างโฮซันน่าเมื่อก่อนก็ดีมากแต่ว่าเขามีอาการบาดเจ็บแล้วอายุเริ่มเยอะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า หลังจากหมดสัญญานี้ก็คือคงไม่ต่อก็คือคงส่งออกไปเพราะว่าโฮซันน่าปกติเล่นแบ็คขวานะครับซึ่งแบ็คขวา เด็กๆทีมสำรองก็ขึ้นมากันหลายคนฮักกินก็เล่นแบ็คขวาได้หรือว่าดราเม่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เพราะฉะนั้นโฮซันน่าก็คงจะไม่มีอนาคตครับ ก๊อตนี่ผมคิดว่าก็ ยากเหมือนกันสัญญาเขาจะหมดฤดูกาลหน้า ซึ่งถ้าผมเป็นก๊อตแล้วก๊อตก็ไปโชว์ฟอร์มกับซาวฟอร์ดได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ดีมากเลยแหละผมคิดว่า ถ้า มีข้อเสนอขอซื้อตัวก็คงขาย แต่ถ้าไม่ได้ซื้อตัวก็คงถูกปล่อยยืมอีกครับ ส่วนเอ็ดโมนี่ไปอยู่กับนอร์ทแฮมป์ตันแล้วก็รู้สึกว่าจะตกชั้นด้วยก็ผลงานไม่ค่อยดีแต่ว่าก็ได้สัญญาใหม่เนื่องจากว่าเขายังอายุไม่เยอะ แต่ด้วยสไตล์ของเขาเป็นกองหน้าโบราณนะครับเขาก็ไม่ได้ อยู่ในเหมาะกับระบบของเบียซ่าเท่าไหร่เขาไม่ใช่เป็น pressing forward เป็นกองหน้าสไตล์โบราณหน่อยๆสไตล์แบบคริสวูดเนี่ยฮะ เอ็ดโมก็ได้สัญญาใหม่ก็คงจะถูกส่งตัวไปให้ยืมไปเก็บประสบการณ์อีก แม็คคามอนนี่เป็นคนที่น่าสนใจที่สุดที่เขาอาจจะมีโอกาสแต่ด้วย คือกองกลางมันค่อนข้างเต็มครับเพราะฉะนั้นแม็คคามอนก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ถ้ามีข้อเสนอซื้อ ก็คงจะขาย หรือไม่ก็ปล่อยยืมครับแต่ว่า
ไปยืม
คงยากที่จะมีโอกาสที่จะกลับมาแล้วก็มาอยู่ในทีมครับเพราะว่าทีมมันค่อนข้างเต็มก็อย่างที่เรารู้กันว่าเบียลซ่าเขาต้องการผู้เล่นตำแหน่งละ2คนเพราะนั้นมัน22คนแมคคามอนซึ่งเบียลซ่ามองว่าเขาเป็นเบอร์4หรือเบอร์8นะครับแต่พอเวลาคือเขาไปเล่นที่โอดัมเนี่ยเขาเป็นเบอร์10หรือเบอร์8ส่วนใหญ่ ซึ่งถ้าเอาแมคคามอนมาเล่นเป็นเบอร์4มันก็ดูไม่ค่อยเหมาะแล้วเบอร์4ของเรามันก็เต็มอยู่แล้วเบอร์8เดี๋ยวฟอร์ชอกลับมา หวังว่านะ <laughs> ก็ซื้อตัวใหม่เพิ่มอีกคนหนึ่งแล้วก็ยังมีคลิกมีดาลัสอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ ที่ของแมคคามอนก็คงไม่มีคงโอกาสน้อยครับ แต่ว่าอาจจะ โดนขายก็เป็นไปได้หรือจะปล่อยยืมต่อครับแต่โอกาสที่จะสอดแทรกยาก